สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ one day vlog กับแบมกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในห้องเรียนนะคะ คาบแรกเราจะเรียนเป็นภาษาจีนนะคะ นี่ก็คือ my friend นี่ฮาว นี่ก็คือเหล่าซือนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรียนกันนะคะทุกคน เฮ้ยเซอร์เฮ้ยเซอร์ ก็เราก็เรียนอังกฤษแล้วก็คณิตเสร็จใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ พบกับผมปันซิงิ
ทันซิงนี้โอเคเรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะทุกคนไปกัน วันนี้เราจะกินข้าวกับอะไรดีคะนันทลาวดี วอลโล สวัสดีเพื่อน สวัสดียศ ยศหันมาหน่อย
เฮ้ยจะกินซุกี้กินซุกี้ไหมเรายังไม่กินซุกี้เลยนะ
ไม่ชอบ ตอนนี้เราก็ได้สั่งอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนแรกก็จะกินเป็นอะไร สุกี้ คนที่สอง
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ แล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะของเรา ก็แล้วก็จะมีของหวานนะคะ เป็นไอศกรีม อร่อยไหม แซ่บแซ่บไหม นี้เรากำลังเดินทาง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็วิชาพละศึกษาแล้ว ครูจะให้ แนะนำท่าออกกำลังกายหรือ <laughs> ครูว่ากายภาพบำบัด
ก็เราก็ได้เรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะกลับบ้านนะคะ โอเค แล้วก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สำหรับ สวัสดีค่ะ เอ้า ไม่ใช่ครู